บรรยากาศเช้านี้นะคะ วันจันทร์ ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง
โอจองจะไป holiday กับฮิวเนาะ โอก็จองกับเจ้านายว่าให้โออยู่ได้วันไหน พอเขาบอกวัน โอก็จองตั๋วจองอะไรเรียบร้อย จ่ายค่าโรงแรมอะไรเรียบร้อย ปรากฏว่าพยากรณ์อากาศของอังกฤษ บอกว่าพายุชื่อเบิร์ดกำลังเข้า แล้วก็มาฮิตตรงช่วงที่โอกับฮิวไปกันพอดีเลย โอ้ยด้วยความที่จ่ายทุกอย่างมาแล้วก็เลยต้องไปค่ะ ลุย
หลังจากกินอาหารเช้าเสร็จเราก็มาเช็คใน farm shop ใหญ่มาก ด้านนี้เป็นเสื้อผ้า
What's that Thai boys doing in here?
มาด้วยความที่มาอยู่เมืองหนาวเนาะ ก็จะต้องชอบใส่เสื้อไหมพรม และเสื้อไหมพรมที่มันเกรดดีๆ ที่มันราคาแพงๆ มันจะดูออกด้วยตาเปล่าเลยนะเพื่อนๆ เหมือนอันเนี้ยทำจากขนแกะ ราคา หนึ่งร้อยห้า ปอนด์นะเพื่อนๆ อันเนี้ย หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ปอนด์ อันนี้โอชอบ โอชอบอันนี้สวย ราคา เก้าสิบห้า ปอนด์ สวยมาก Amazing.
Yes. There's so,
Amazing because they have coffee.
so much good. No, I mean,
<laughs>
<laughs> look round here. Look at the chocolate.
Ooh, chocolate bar. Chocolate. Wow.
Chocolate buns.
ทริปนี้เราจะไปไหนกัน เราจะลงทางใต้ของอังกฤษค่ะ เราจะพากันไปที่เมืองสโต๊กออนเทรนค่ะ ซึ่งอยู่เฉียงเฉียงใต้ๆแมนเชสเตอร์ไปนิดนึงค่ะ ก็ใช้เวลาขับรถประมาณ สาม ชั่วโมงค่ะ แต่ในอังกฤษขับรถ สาม ชั่วโมงนี้เหนื่อยนะคะ <laughs> ไม่เหมือนเมืองไทย เมืองไทยเราขับรถสะดวกสบาย แต่ที่อังกฤษถนนมันโค้งเยอะ แล้วก็มันรู้สึกมันเหนื่อยกว่าขับรถในเมืองไทยค่ะเพื่อนๆ ไม่สามารถไปแบบไปเช้าเย็นกลับได้ เราสองคนก็เลยตัดสินใจไปพักสักสามคืน แล้วก็ส่วนขากลับก็แวะพักครึ่งทางก็คือประมาณชั่วโมงนิดๆก็พักอีกครึ่งทางหนึ่งหาสถานที่ท่องเที่ยวเที่ยวอีกแห่งหนึ่งเพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยง เผื่อที่แรกที่โอกับพิวไป มันไม่สนุกแล้วก็โรงแรมมันนอนไม่สบายอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งของทริปที่เรามีเวลาที่จะแบบเหมือนว่าเออเป็นการกระจายความเสี่ยง มันจะได้ไม่เป็นทริปที่แบบว่าไม่สนุกไปทั้งหมดนะคะ
Big grill.
There it is.
แดตรงหน้าเลยโรงแรมที่เราพัก อยู่ในเมืองเลย
Uh, where do I park?
เลี้ยวขวา Go right hand and then there the little area customer parking.
Okay.
Housekeeping.
You don't want to come in here.
<laughs> Why? Ooh, fancy, fancy.
Ooh, very fancy.
Ooh. Ooh, fancy, fancy. ในล็อบบี้โรงแรม ก็วิวหน้าต่าง จากโรงแรมนะคะ เราพากันมาเดิน เช็คดูร้านค้าร้านรวงต่างๆ ก่อนจะหาที่กินดินเนอร์
เราก็พากันเดินรอบๆในเมือง เมืองที่เราพักชื่อเมือง Congleton นะคะ อันนั้นตึกสูงๆนั้นคือเป็น county เป็น city hall ของเมืองนี้ค่ะ เราสังเกตมันจะมีหมีอยู่ในนั้นสองตัว แล้วเดินผ่านร้านขายของที่ระลึกก็มีหมี โอก็เลยถามฮิวว่าหมีเกี่ยวอะไรกับเมือง Congleton เราก็เลยเปิดดูในวิกิพีเดีย ปรากฏว่ามันเคยมีประวัติศาสตร์เกี่ยวกับหมี เพื่อนๆอยากรู้ไปเปิดอ่านแล้วนะ โอขี้เกียจเล่า <laughs> ขอโทษที เราเดินกันมาสำรวจกันแล้วปุ๊บก็ไม่จบไม่ไวไปที่ไปการเป็นการดูรีวิวจาก Google Map ค่ะ แล้วเราก็มาจบที่ร้านนี้นะคะ กินดินเนอร์ อาหารก็เป็นสไตล์แนว
Nice.
pub food ค่ะ
Strong.
แต่ดีหน่อยเครื่องดื่มมีค็อกเทลให้เรากิน เราก็จบด้วยของหวานแชร์กันค่ะ เพราะว่ากลัวจะกินเยอะเกินไป เสร็จแล้วเราก็ไปต่อกันที่ค็อกเทลเล้าในโรงแรมค่ะ
Bloody like it.
Thank you. โอดูซีรีส์ White Lotus มันกินเครื่องดื่มอันนี้อะไรนะ Spritz นะ
Aperol Spritz.
Aperol Spritz โอก็เลยอยากลองชิม ว้าว
Good.
Yeah.
<laughs> You should have perhaps sat closer to the door to the bedroom. Easier to get you back.
เมาแน่ๆ
Oh, now already.
แก้วที่สอง Cheers หิว
Yes.
ชน ตึง
Happy holidays.
Happy Holiday ไม่คุยกับเราเลยนั่งเล่นแต่กับมือถือ ที่ถ้ารักกันใหม่ๆ ฮิวคงนั่งตรงนี้ เพราะมันจะได้ใกล้นี้ รักกันมานานแล้วยี่สิบกว่าปี ฮิวเลยต้องไปนั่งไกลๆ แล้วก็นั่งเล่นแต่มือถือ เออ มาละโอต้องบังคับ บังคับให้วางโทรศัพท์แล้วมานั่งใกล้ๆ <laughs> สั่งได้
นี่คือการหนีแมวเที่ยวนะคะ <laughs> วิ่งจุดๆเลย ครั้งนี้ที่โอเลือกมาสโต๊กออนเทนเพราะว่าโอจะมาดูพวกโรงงาน pottery ค่ะ มาดูด้วยกันนะคะเพื่อนๆ
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาชมช่อง OH Life Vlog นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.